ว้าวถึงแล้วค่ะฮัลโหลสวัสดียโสธรค่ะ มองอัน บ้านเกิดเมียงนอนทุกคน เดี๋ยวนะ คือว่าตอนนี้คือสินค้าจะหมด ดีท็อกล้างลำไส้แพรวพราวเหลือแค่กล่องเล็กเลยทุกคนค่ะนี่เลยขายดีแห้งกล่องใหญ่นำเบิดแล้วตัวแทนถ้าจะสต็อกก็คือต้องสต็อกแค่กล่องเล็กเท่านั้นนะคะตอนนี้คือกล่องใหญ่หมดตัวนี้เลยดีท็อกล้างลำไส้คือ คนที่ กินยาลดความอ้วนมาแล้วก็ เขาเรียกว่าอาการโยโย่อาการดื้อยา สำหรับคนใดที่ ควบคุมน้ำหนักยากและกินอะไรก็คือมัน ไม่ดูดซึมเขาเรียกว่าอาการแบบว่าดื้อยา คือการที่ว่ากินอีหยังลงไปแล้วมันบ่ดูดซึมตัวนั้นเขาต้องล้างลำไส้ก่อนเป็นเหมือนกับการดีท็อกลำไส้คือการเริ่มต้นใหม่ ในร่างกายเพราะว่าลำไส้เฮาเนี่ยเวลาเฮากินหยังลงไปเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเหมือนท่อน้ำที่มันมีน้ำไหลผ่านอยู่ตลอดเวลามันก็จะมีเขาเรียกว่าตะไคร่น้ำ ตะไคร่น้ำลำไส้ก็เหมือนกันเวลาที่เรากินอะไรที่ลงไป สารเคมี ของเสีย และพวกคือจังไขเนื้อไขอย่างที่มันติดตามถ้วยตามอันนี้เวลาที่แบบว่าอาหารมันเย็นแล้วมันจะเป็นไขตามถ้วยใช่ไหมมันเกาะตามถ้วยตรงนั้นอ่ะมันจะไปเกาะตรงผนังลำไส้แล้วเวลาที่เรากินอะไรลงไปมันจะไม่ย่อยแต่ตัวนี้มันจะไปช่วยล้างออก และทำให้เราทานอาหารคือแบบว่าย่อยระบบย่อยอาหารมันจะดีขึ้น แล้วคนใดที่กินและสะสมลงพุงลงพุงนั่นก็คือว่าระบบย่อยอาหารมันบ่ดีเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะซอยในเรื่องของสลายพุงลดหน้าท้องแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยนะคะตัวนี้ทานก่อนนอนเป็นผงชงทานก่อนนอนได้เลยกล่องเล็ก350 บาทแบบทดลองอยากให้ทุกคนได้ลองไผที่เป็นริดสีดวงกรดไหลย้อนเสี่ยงมะเร็งลำไส้ตัวนี้เลยค่ะเอาไปลองมังกรมี5ซองกินทุกวันต่อเนื่องนะคะทานก่อนนอนประมาณ 8-9 ชั่วโมงมันจะถ่ายออกแบบสุดลำไส้เลยใครที่ไม่เคยกินสังเกตดูอุจจาระมันจะดำมากมันจะสกปรกมากมันจะมีแต่ของเน่าเสียและมันจะเหม็นมากด้วยนะคะทุกคนลองสั่งไปกินเบิงถ้าผู้ใดมีพ่อมีแม่เป็นริดสีดวงตัวนี้นะคะอยากให้ทุกคนได้ลองพิมพ์สนใจได้ขนาดทดลอง350 บาทแต่ว่ากล่องใหญ่650 บาท กล่องใหญ่ของเราหมดแล้วที่นี่แต่ว่าถ้ากับตัวแทนถ้าของใครเหลือก็สามารถฝากร้านได้เลยและใครที่กินอยู่เป็นยังไงบ้างก็ช่วยกันรีวิวด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะกลับมา ที่บ้านนอนที่บ้านยโสธรนะคะเดี๋ยวจะไปกินข้าวบ้านนี้ลุยเมื่อกี้ก็ไป เยี่ยมอาจารย์มาแล้วพี่น้องเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่นะคะ รีบสต็อกนะจะหมดแล้วนะคะ Good morning โอเคไปโรงเรียนเช้านี้ค่ะ วันนี้แม่ไม่ได้ขับไปส่งให้ป้าขับไปส่งเพราะว่าแม่จะบินกลับยโสธร ไปเยี่ยม อาจารย์อาจารย์ป่วยนะคะไป่ะแม่ส่งขึ้นรถค่ะ ขึ้นฝั่งไหนเอ่ยไปขึ้นฝั่งนั้นก็ได้ไป อ้าว ไปเลยครับ ไปโรงเรียน go to school
เอา bye bye แม่ก่อน bye bye เกียว bye bye แม่
สู้ๆนะลูกนะ จุ๊บๆด้วย
บอกแม่เดินทางปลอดภัยครับ เจอกันนะครับบอกแม่ไปลูก
เกียวครับ จุ๊บๆด้วยครับ
บา
บ๊ายบาย จุ๊บๆ
ย บายแม่จุ๊บผมห้นูด้วยแม่จุ๊บผม
เอ ยเก่งคักลูก
โรงเรียนไม่ได้
หนู
จุ๊บตรงนี้ด้วย
หยุดค่ะ เอ้ย
แม่จุ๊บตรงนี้
ตรงนี้เหรอ โอเคค่ะลูกตั้งใจเรียนนะคะ คนเก่งของแม่เจอเกียวตั้งใจเรียนนะคร
ค่ะ bye bye แม่ก่อน
ับ
bye bye แม่
แม่
บ๊ายบาย
น้องมีแต่ร้องไห้
อะไรนะ
พอไปโรงเรียนน้องมีแต่
เหรอ อ่ะหนึ่งสองสามยิ้มครับ
ยิ้มแฉ่งให้แม่
นี่ ก่อนเดินทางวันนี้นะคะทุกคน กลับบ้านกันค่ะ นิลุยจะมาถ่ารับอยู่สนามบิน แล้วก็จะไปเยี่ยมอาจารย์นะคะกับยโสธรบ้านเราค่ะ วันนี้คุณแม่จะมาทาลิปนะคะอันนี้คือทาแล้วเบอร์6เบอร์1เบอร์1ทาไปแล้วนะคะอันนี้คือเบอร์6และเบอร์1เบอร์6เนี่ยจะเป็นสีรองพื้นแบบทาแบบ เวอร์ไปเลยอันนี้คือเบอร์6นะคะ เบอร์6เบอร์ วันนี้จะใช้เบอร์6เบอร์1เบอร์4เบอร์2อันนี้คือเบอร์6ที่เรารองพื้นไปแล้วนะคะ เอาให้ดูอีกรอบอันนี้คือ เบอร์6สีออกนูดๆ เบอร์6เบิร์นด้วยเบอร์1แล้วก็จะทาเบอร์2นี่ อันนี้คือเบอร์2นะคะ จึง คนที่เอฟไป เมื่อคืนแต่ยังไม่โอนตอนนี้มีสิทธิ์โอนนะคะมีสิทธิ์โอนได้ถึงเที่ยงของวันนี้ในราคาแท่งละ129บาท แท่งละ129บาทเท่านั้นวันนี้ หมดโปร129บาทตั้งแต่ ที่เราไลฟ์สดไปเมื่อวานแต่ใครที่ยังโอน วันนี้บางคนบอกว่าสะดวกโอนวันนี้ไม่เกินเที่ยงยังได้แท่งละ129บาทนะคะทุกคน ใครที่ เอฟไว้เมื่อคืนแต่ลืมโอนหรือว่ายังไม่โอนวันนี้เรามาย้ำนะคะ รีบเลย129 บาท หมดเขตเที่ยงของวันนี้นะคะ อันนี้เบอร์2เบอร์1เบอร์6แล้วก็เบอร์4เบอร์4นี่สวยมากบอกเลยทุกคน ทุกคนค่ะอย่าลืมนะ ใครที่เอฟไว้ลืมโอนวันนี้ไม่เกินเที่ยง129 บาท1แท่ง ขึ้นราคาแล้วนะคะเป็น149 บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่โอนหลังเที่ยงนะ แต่ถ้าใครเหมา6แท่ง อันนี้คือจะมี6 สี 6แท่งนะคะ690 บาท ใครที่เหมา6แท่ง690 บาท และวันนี้ยังได้สิทธิ์6แท่งส่งฟรีในราคา690 บาทนะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นก็พิมพ์สนใจได้เลยนะคะ หรือใครอยากได้1 2 3หรือว่าสีไหนเบอร์ไหนเดี๋ยวขึ้นข้างล่างนี้ให้นะคะ ว่าเฉดสีแต่ละเบอร์แบบไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ พิมพ์สนใจได้เลยนะคะ อ้ายตามกระแสจะเขียนอีหยังดอกสูรวนั่งหัวอยู่ พราวคอฟฟี่นะคะพยากหุ่นดีพยากสวย <laughs> เออก็ตามนั่นแหละคือเขา ทุกคน มื้ออื่นนี่จะกลับยโสได้ยินข่าวว่าพอเราบอกว่าเราจะกลับยโสก็เกิดดราม่านะคะ สิว่าให้หนูกลับไปยโสจังไหนบ้านเกิดหนู บ้านเกิดหนูที่ยโสนะคะข่อยก็เกิดอยู่หัน ลูกข่อยก็เกิดอยู่หันเพราะฉะนั้นนะคะ อย่าดราม่าเลยนะคะอย่าดราม่าเลย บ้านเกิดอยู่ตรงนั้น บ้านพ่อบ้านแม่อยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนมื้ออื่นนี่จะไปเยี่ยมอาจารย์สมุนไพรซึ่งก็ เพิ่นกับป่วยหนักอย่างที่เคยบอกพี่น้องไปว่า เราก็ป่วยมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือเราก็โทรให้กำลังใจถามข่าวแล้วก็ล่าสุดเพิ่นก็อาการหนัก โทรไปจากที่แบบว่าบ่เว้าพอแพรวโทรไปอาจารย์ รับสายแล้วก็เหมือนอยากคุยนะคะ แพรวไปมื้ออื่นนี่ก็เพื่ออาจารย์เพิ่นอยาก มีหยังบ่นำเฮาส่วนโตบ่อิหยังจังซั่นนะคะพี่น้องค่ะ เฮาก็เว้าบ่ได้ดอกเนาะจังใดเฮาก็ส่งกำลังใจให้แล้วก็ ผู้เพิ่นเฝ้าจังซี่ลูกเต้าเพิ่นจังซี่คือกันเฮาก็เป็นกำลังใจให้ทั้งผู้ป่วยแล้วก็ ผู้เฝ้าไข้นำเดี๋ยวมื้ออื่นนี้แพรวก็สิไปหาอาจารย์แล้วก็ จะมีแบบไปทำบุญด้วยนะคะ ทุกคน ก็เจอกันที่ยโสธรเด้ออันทีมงานเฮาก็อยู่หั่นจะไปนั่นล่ะนิลุยแม่ต้อมอะไรก็คิดถึงนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปหาเพิ่นนำแล้วพอดีจะได้ไปคุยเรื่อง ออดิชั่นนักร้องด้วยว่าวันไหนอะไรยังไงกับผู้จัดการยุ้ย
ดีใจไหม เอาไหมพี่ซันให้เอาไหม นี่คันใหญ่มากเลยอ่ะ
ตาซื้อให้อีกเอาไหม
อุ้ย
โอเคก่อน นี่ทำเอา เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน
พี่ซันแกะก่อนพี่ซันแกะก่อน ใหญ่มากเลย เตอร์ครับใหญ่มากเลย ว้าวอ่ะว้าวอ่ะ ของชอบเลย